คือเวลาที่สตังค์ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยก็จะขอบิลนะครับ เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่าย ทีนี้บอกว่าให้เขาเอานำบัตรเนี่ยไปเขียนบิลให้ด้วยเขาก็เขียนแบบนี้เลยฮะ ผู้ใดเขียนบิลมาเน่มาเน่โอ้ย คลิปนี้สตังค์จะพาไปชิมอาหารพื้นบ้านและก็ปลาแม่น้ำโขง เราจะได้ชิมเมนูจากปลาแม่น้ำโขง และก็อาหารพื้นบ้านเด็ดๆอะไรบ้างไปลุยกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ข้างหน้าเราเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน ไม่มีร้านเลยนะฮะ เดี๋ยวถามลุงครับ ขอสอบถามจังหน่อย ร้านอาหารที่ขายอาหารพวกปลาแม่น้ำโขงอยู่ตรงไหนร้านไหน
มันต้อง พูดได้มาแต่นั่นน่ะ
ต้องด้านหลังเหรอ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมลุง
ครับ
ครับลุงบอกว่าต้องอยู่เส้นข้างหลังนะฮะ แต่เหมือนลุงจะงงๆเหมือนกัน สรุปว่า ไม่มีร้านฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อข้างหน้า โอเค โน่นเลยสปป.ลาว เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารแถวนี้กินกัน ชื่อร้านว่าครัวแซบเดอร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำโขงเลย มีอย่างกินบ้างครับ
มีปลาเผาส้มตำครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
เป็นชุดครับพี่ชุดละ250
เป็นเมี่ยงปลา
ใช่ครับ
เป็นเมี่ยงปลาเผาเกลือ โอ้ยที่นี่มีปลาแม่น้ำโขงอะไรบ้าง
ปลาเผาปลาคังปลาเนื้ออ่อนปลาปีกไก่
ปลาปีกไก่ปลาปีกไก่ทำอะไรกิน
จ้า ทอด
เอาปลาปีกไก่ทอดนะปลาเผาทำอะไร
จ้า ต้มยำ
ต้มยำน้ำลายไหลเลย ตำอะไรแซ่บเลย เอาเลยแซ่บเด้อนี่เอาตำอะไรอร่อยเลย
ปูปลาร้า
อะไรนี้ ปูปลาร้า
จ้า
ตำซั่วปูปลาร้าได้ไหม
ตำซั่วปูปลาร้าได้
ใส่ขนมจีนอ่ะ
จ้าได้
โอ้นี่ปลาร้าตำเองมั้ง
ทำเองต้มแล้วค่ะต้มสุกแล้ว
โอ้
ง่วงพี่ไม่ต้องน้องตำเอง
อย่างแรกก็คือเรากินแบบอร่อยก็คือใส่พริกเข้าไป
มะนาว
ใส่มา โอ้
โอ้คงอร่อยนะ
อันนี้ตำซั่วปูปลาร้าเด้อ วันนี้มีงานอะไรเนี่ย คนเดินเยอะจัง
เอางานทาส
งานพระธาตุเหรอ
จ้า เอาไม่รู้เหรอ
ที่นี่วันนี้ตรงกับงานพระธาตุพนมเนาะ
ทาส จ้า
ก็เลยมีคนมาเดินคึกคักเลย มีงานอะไรบ้างในงานพระธาตุเนี่ย
ก็มีงานพระธาตุ
มีงานพระธาตุก็มีของขายว่ากันนะเนาะ เอามาว่ามาใส่มาใส่มาใส่โลด โอ้ย ใส่เส้นลงไปนะครับผมมา ใส่ส่วนลงไป เยอะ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 แล้วก็จะใส่ผักส้มดองใช่ไหม
จ้า
ผักส้มนี่ก็คือผักกาดดองนั่นแหละครับ คนทางอีสานหรือว่าคนทางนี้ก็เรียกว่าส้มดองมา เลย ได้เด้อสามารถที่จะมากินร้านแซ่บเด้อและมาตำเองได้เลยเด้อนะฮะ โรยเม็ดกระถินปิดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูแรกตำซั่วปูปลาร้า
กินไว้แท้
แซ่บเด้อแซ่บเด้อแซ่บเด้อ โอ้อันนี้เป็นเนื้อปลาคังสดๆรับมาจากฝั่งนู้นเลย
ครับผม
อันนี้ปลาคังในแม่น้ำโขงยังสดๆอยู่เลยนะฮะ นอกจากได้ปลาคังแล้วมีปลาอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีปลาบึกครับผม
ปลาปีกไก่
ครับผม
ปลาปีกไก่หมดเหรอ
หมดครับผมวันนี้ขายดีมากเลย
แล้ว ขายดีมากเลยเสียดายมากเลยนะแล้วมีปลาอะไรอีก
ครับผม ปลาพอก็มีครับผม
ปลาเผาะแล้วก็ปลาเนื้ออ่อน
ครับผม
ปลาคังลวกจิ้มเดี๋ยวมาทดสอบรสชาติสดๆกันหน้าเตาของพ่อครัวเลย ปลาคังหนังจะกรึบๆหน่อยๆนี่ฮะแซ่บๆแบบนี้เลย ปลามันสดมากเลยครับแล้วก็หนังมันจะกรึบหน่อยๆตักน้ำจิ้มอร่อยมาก อันนี้เมนูต่อไปเป็นเมนูต้มยำปลาอะไรฮะ
ต้มยำ ปลาคังครับผม
ปลาคังก่อนที่จะลงใส่หม้อนะครับเราจะต้องใส่ใบผักชีฝรั่งที่นี่เอิ้นอย่างครับ
หอมเปรย์
หอมเปรย์อันนี้ขาดไม่ได้นะหอมเปรย์เนี่ย ปลาคังลวกจิ้มเดี๋ยวมาทดสอบรสชาติสดๆกันหน้าเตาของพ่อครัวเลย ปลาคังหนังจะกรึบๆหน่อยๆนี่ฮะแซ่บๆแบบนี้เลย ปลามันสดมากเลยครับแล้วก็หนังมันจะกรึบหน่อยๆตักน้ำจิ้มอร่อยมาก อันนี้เมนูต่อไปเป็นเมนูต้มยำปลาอะไรฮะปลาคังก่อนที่จะลงใส่หม้อนะครับเราจะต้องใส่ใบผักชีฝรั่งที่นี่เอิ้นอย่างครับหอมเปรย์อันนี้ขาดไม่ได้นะหอมเปรย์เนี่ย
ต้มยำปลาคังครับผมหอมเปรย์
ไปกินที่โต๊ะอาจจะไม่ฟินเท่ากับกินอยู่หน้าเตาแบบนี้นะ อันนี้คือปลาเผาะต้มยำ ปลาอะไรฮะ
ปลาคังครับผม
ปลาคัง อร่อยมาก คือเนื้อปลาหวานนะครับ แล้วก็หนังปลามันจะกรึบกรึบกรึบรสชาติต้มยำเนี่ยแซ่บนะฮะ หอมกลิ่นสมุนไพร เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการทำลาบกัน ลาบปลาอะไร
ลาบปลาคังครับผม
ลาบปลาคัง เมนูลาบนี่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วพริกป่น เสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นี่เอง อันนี้คือลาบปลากดคังนะครับเพิ่งลาบเสร็จใหม่ๆ
ครับผม
ทดสอบเลยนะ
ครับผม
เอาเลย ใส่ข่านี่ขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลยแล้วก็แซ่บนัวหอมข้าวคั่วลาบปลากดคังครับ ต้องกินแบบนี้ แซ่บบอ อันนี้คือชุดปลาเผานะครับ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลานิลเผาเกลือครับ
ปลานิล
เดี๋ยวเรามาใส่เมี่ยงกันใส่เครื่องให้ครบทุกอย่าง ใส่เส้นขนมจีนเข้าไป แล้วเราก็ห่อเป็นคำนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่า ใครอยาก กินผักตามก็ได้เลย แซ่บหลายหลายบางทีการที่เราไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะไปกินร้านไหนเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นดีนะครับว่าร้านที่เราหาจากมือถือมาเนี่ยว่าร้านดีร้านเด็ดร้านดังที่นั่นเนี่ยบางทีก็ร้านปิดไปแล้วบ้างพลัดหลงมาก็สอบถามมาเรื่อยๆวันนี้ได้มาเจอ ร้านครัวแซ่บเด้ออยู่ตรงข้ามกับสปป.ลาวอำเภอพระธาตุจังหวัดนครพนม ร้านนี้ไม่ได้อวยกันนะครับ เหมือนที่ร้านบอกว่าครัวแซ่บเด้อแซ่บจริงๆครับ แล้วก็ปลาค่อนข้างสดมีปลาหลากหลายให้เลือก โดยเฉพาะปลาจากแม่น้ำโขงมีปลา
กดคังปลาเนื้ออ่อนปลาบึกปลาเผาะปลาปีกไก่
แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปตังจะพาไปชิมร้านไหนของดีของเด็ดของขึ้นชื่อ อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไร โปรดติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ คลิปใหม่ๆ รออัปเดต แล้วก็ส่งตรงไปถึงมือถือของทุกๆคน แล้วคลิปหน้าจะเจอกับร้านอะไร จะแซ่บอย่างไรโปรดติดตามนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมมีเรื่องเก็บตกท้ายรายการเดี๋ยวนะดูสภาพทีมงานหัวเราะก่อน หัวเราะทีมงานตัวหยิกตัวงอเลยนะ คือเวลาที่สตังค์ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยก็จะขอบิลนะครับ เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่าย ทีนี้บอกว่าให้เขาเอานามบัตรเนี่ยไปเขียนบิลให้ด้วยเขาก็เขียนแบบนี้เลยฮะ เมนูต้มยำปลาลาบปลาต้มตำกุ้งสดตำปลาและมีแข่งโค้กด้วย ผู้ใดเขียนบิล มาเนี่ยมาเนี่ย พี่ชื่ออะไร
แบงค์ครับผม
พี่แบงค์นะฮะนี่นะครับ การออกบิลที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราต้องให้มาเขียนชื่อตรงนี้ว่าเป็นที่อยู่นามบัตรบริษัท แต่นี่พี่แบงค์คนแรกในประเทศไทย เขียนมาในนามบัตรบริษัท <laughs> โอเคขอบคุณมากพี่แบงค์ขอบคุณครับ เป็นบิล ที่แปลกและก็น่ารักมากเท่าที่ผมเคยเดินทางมาทั่วประเทศใบนี้ถือว่าแซ่บเด้อ เดี๋ยวเราเดินมาดูรถที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เขาเรียกว่ารถ3ล้อ ถ้าเกิดว่าผมเหมาคันแบบนี้แล้วผมแบบว่าขอแดนได้ไหม
ได้ครับ
ดนตรีมา เฮ้ยยั่วอย่างนี้ได้นะ
ได้
โอ้แบบกับแดนได้เลยอย่างนี้เลยนะ แต่